สวัสดีครับวันนี้วันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว ล้อของ อาร์ ซี โฟร์ ครับ อันนี้ก็เป็นล้อรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นแบบคลาสสิกนะครับ สีดำนะครับ วัสดุเป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูรหัสก่อนนะ รหัสก็คือ ดับเบิลยู ศูนย์หนึ่งสามหก ครับ Landies Vintage ครับ ก็ ตัวนี้เนี่ย ความกว้างของตัวล้อเนี่ยค่อนข้างแคบกว่าล้อรุ่นอื่นของ อาร์ ซี โฟร์ นะครับ อันนี้แคบ คือความกว้างเนี่ย ยี่สิบสองจุดเก้า นะครับ โดยปกติล้อของ อาร์ ซี โฟร์ เมื่อกี้ผมไปดูมาเนี่ย ก็ ก็กว้างอยู่ประมาณสัก ยี่สิบห้า นะครับ ส่วนใหญ่นะ ยี่สิบห้า กว่าๆอะไรประมาณนี้ แต่ตัวเนี้ย เท่าๆที่ไล่ดูมาแล้วเนี่ยเหมือนกับจะเป็นตัวที่แคบนะครับ แคบสุดเลยนะครับ ยี่สิบสองจุดเก้า นะครับ ก็สำหรับใส่รถที่แต่งสไตล์ วินเทจนะครับ แบบย้อนยุคนะครับ หรือว่ารถที่แบบแต่งแบบคลาสสิกนะครับ ก็ จะสวยแล้วก็ต้องใส่ยางแคบๆนะ อันนี้ก็สวยเลยนะครับ หรือว่ายางกว้างก็ได้แต่ว่าล้อมันก็แคบนะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นออฟเซ็ตศูนย์นะครับ ก็คือตัวตัวดุมมันดูแล้วเนี่ยมันก็จะอยู่แบบตรงกลางพอดีนะครับ ใส่ ใส่คานรุ่นไหนได้บ้างนะครับ ก็จะใส่โยต้าได้ เอ่อ เค สี่สิบสี่ ได้นะครับ เอส ซี เอ็กซ์ สิบ ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคานยกเนี่ยอาจจะต้องมีดุมที่หนาหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวตัว ตัว ตัวไอตัว C-Hub เนี่ยมันจะติดตัวที่ยกเนี่ยมันจะติดตัวขอบขอบตรงตรงด้านในได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าอยากจะใส่ คานที่เป็นคาน เท็กซัสเนี่ยหรือว่าคาน ที อาร์ เอ็กซ์ โฟร์ เนี่ยก็ต้องใส่ดุมที่หนาหน่อยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูดูใกล้ๆนะครับว่าตัวล้อเนี่ย มัน มีชิ้นส่วนกี่กี่ชิ้นส่วนใช้อะไรไขยังไงได้บ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวเรามาชมใกล้ๆนะครับว่า ล้อมีความสวยงามยังไงนะครับ ก็เป็นล้อวินเทจนะครับ ใส่รถแบบคลาสสิกนะครับ ก็มีความแคบนะครับ ยี่สิบสองจุดเก้า นะครับ ออฟเซ็ตศูนย์นะครับ แล้วก็ดุมหลังก็เป็นหกเหลี่ยมนะครับ ใส่กับรถทั่วไปนะครับทุกรถเกือบอันทุกอันก็เป็นหกเหลี่ยมหมดแล้วนะครับ ก็ทั้งหมดมีทั้งมีทั้งหมดเนี่ยก็คือมี ตัวฝานะครับแล้วก็ตัวแหวนกลางนะครับ แล้วก็ฝาหน้านะครับ แล้วก็ดุมหกเหลี่ยมนะครับ แล้วก็เป็นน็อตนะครับน็อตห้าตัวนะครับเป็นห้ารูซึ่งน็อตเนี่ยก็จะทำ เลียนแบบเป็นเหมือนกับน็อตที่เป็นเหมือนรถจริงนะครับ ก็จะเป็นหัวคล้ายๆหัวแบบหัว หัวน็อตอะ แต่ว่าเวลาไขเนี่ยไม่ต้องใช้เครื่องมือพิเศษพิเศษนะครับเพราะว่าเขาออกแบบมาให้ใช้ตัวหกเหลี่ยมขนาด หนึ่งจุดห้า นะครับแล้วก็เสียบเข้าไปตรงหัวได้เลยนะครับแล้วก็ไขได้เลยนะครับ ก็ทำ ทำน็อตหลอกมาเฉยๆนะครับแต่ว่าก็ไม่ต้องมีเครื่องมือนะครับ ใช้ตัว หนึ่งจุดห้า ไขได้เลยนะครับ ก็ดีนะเครื่องมือจะได้ไม่หายนะครับ ทั่วไปเลย ก็ สวยนะครับ แบบคลาสสิก สีดำนะครับใหม่ล่าสุดจาก อาร์ ซี โฟร์ ครับ ครับก็ชมกันไปเรียบร้อยนะครับสำหรับล้อรุ่นใหม่ล่าสุดของ อาร์ ซี โฟร์ นะครับ ราคาสี่ล้อก็ สองพันสองร้อยเก้าสิบ นะครับ สำหรับ ยางขนาด หนึ่งจุดเก้า นะครับเป็นล้อ หนึ่งจุดเก้า นะครับ ในหนึ่งห่อเนี่ยก็จะมีอยู่ สี่วงนะครับ ก็ จัดได้เลยนะครับราคาดีด้วยนะครับก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตามห้าช่องทางของเรานะครับของเราจะมี Facebook YouTube Instagram เว็บไซต์แล้วก็ Shopee นะครับทั้งห้าช่องทางก็ใช้ชื่อเดียวกันหมดชื่อว่า RC Scale Thailand นะครับสำหรับท่านที่จะเข้าไปดู สินค้านะรายละเอียดที่แปลเป็นภาษาไทยแล้วก็เข้าไปได้เลยนะครับใน เว็บไซต์ชื่อ RC Scale Thailand นะครับแล้วก็ ถ้าเกิดว่าชอบสินค้าชิ้นไหนเนี่ยก็ทักไลน์มาได้นะครับไลน์ก็คือ เอช ดี Alien หรือว่าเข้าไปทักใน ใน inbox ในเพจ Facebook ก็ได้ครับ Facebook ก็ RC Scale Thailand เหมือนกันนะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด เก้า เดี๋ยวมีตอนตอนท้ายขึ้นให้นะครับถ้าเกิดว่าฟังไม่ทันนะครับผมเอครับสวัสดีครับ